ขอตั๋วหน่อยฮะ เยี่ยมเลย แต่นี่คืออะไร ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องนะ เอาไม่นะ ฉันทิ้งกระต่ายตัวนี้ของฉันไม่ได้ นึกออกแล้ว ฉันจะซ่อนมันไว้ใต้หมวกนี่แหละ ไม่มีใครเห็นแน่นอน ไอเดียของฉันมันเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ ฝากหมาของเธอไว้กับฉัน เขาจะรอเธออยู่ที่นี่นะ คนต่อไป นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเลยนะ เรียบร้อย นั้นฉันจะเช็คก่อนว่าเธอมีสัตว์มาด้วยไหม ไม่มีใครหลอกเครื่องสแกนนี้ได้ มาดูกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย กระต่ายงั้นเหรอ ห้ามขึ้นเครื่องนะ เห็นไหม อย่าเอามันไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ มันจะมีความสุขที่นี่ ตอนนี้ก็เข้าไปได้แล้ว เศร้าจังเลย ฉันจะร้องไห้แล้ว ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ สวัสดี มีอะไรอยู่ใต้หมวกของนายไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าฉันไล่เวทมนต์นิดหน่อย พาสปอร์ตและก็ตั๋วจะปรากฏขึ้นมา โอ้ว้าว นายทำได้ยังไง มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรงั้นก็เข้ามาเลย ขอบคุณฮะ ฉันชอบมายากลมากเลย ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ ดูลึกลับจังเลยอะ เอ้ยไงสวัสดี อย่าซ่อนเลย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ แล้วมันคืออะไรอะ ดูเหมือนว่าเธอลืมเพื่อนของเธอไว้ทางเข้านะ รอแป๊บหนึ่งนะ แทนแทน ไม่จริงนะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ ด้วยความยินดี ตั๋วของคุณขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนดิ สวัสดีค่ะ ฉันมี flight นะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของขวัญให้เจ้าหนูนะ นี่ไง หนูน้อย อะไรนะทำไมเด็กหน้าเหมือนหมาเลยอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอโทษค่ะ เธอจะไม่ได้บิน ก็คงต้องตามนั้นแหละ เธอคิดได้ยังไงเนี่ย งั้นฉันจะเก็บของเล่นไว้เองแล้วกัน นี่ตั๋วค่ะ งั้นก็มาดูกันเรียบร้อย ไปได้แล้วไม่มีสัตว์ใช่ไหม งั้นก็เข้าไปได้ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เธอมีหนูตะเภาอยู่ในกระเป๋าเป้นะ นั่นไม่ได้นะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องเด็ดขาด เธอไม่เห็นสัญลักษณ์นี่เหรอ ออกไปจากแถวได้แล้ว โอ๊ยเซ็งจังเลย ไม่อนุญาตสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ แต่ฉันมีกบด้วยอะแล้วถ้าฉันซ่อนมันไว้ในหนังสือแบบนี้ล่ะ เป็นความคิดที่ดีเลย ดีนะฉันพกคัตเตอร์มาด้วยนะ ตอนนี้ฉันจะทำที่อยู่ให้เพื่อนตัวน้อยของฉัน เราจะได้บินไปด้วยกัน แบบนี้ล่ะ นี่ระวังด้วย โอ้โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไงเจ้ากบน้อย เธอชอบไอเดียของฉันไหมล่ะ นั่งอยู่อย่างนี้เงียบๆนะ ห้ามขยับ สวัสดีค่ะ นี่ตั๋วของฉัน
Okay.
เรียบร้อย แต่ทุกคนต้องถูกเช็คนะ โอ้ใช่ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย เธอขึ้นเครื่องได้แล้ว เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอ๊ย ไม่มีใครเห็นนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เจ๋งเลย ไอเดียของฉันได้ผล โอ้เครื่องกำลังขึ้นแล้ว แน่นอน
Awesome!
และกบของฉันด้วย ออกมาได้แล้วเพื่อนรัก ดีมากเลย มีกบอยู่บนเครื่อง อะไรกันเนี่ย เอามันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ ตั๋วค่ะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนรัก เรียบร้อย เธอเอานกแก้วมาด้วยเหรอ มันไปกับเธอไม่ได้นะ มันต้องอยู่กับฉันจนกว่าเธอจะกลับมานะ ได้ไงอะเซ็งสุดๆเลย ไหนได้ยินไหม ห้ามสัตว์เลี้ยงขึ้นนะ แล้วกิ้งก่าของเราล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว อะไรอะออกตามนั้น เรียบร้อยมีอะไรอีกไหมฮะ ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ แน่นอน เดินทางปลอดภัย ฉันซ่อนน้องไว้ใต้ผ้าห่มแล้ว ไม่มีใครเห็นแน่นอน เจ๋ง สวัสดี เขาตกบันไดนะเขาก็เลยไม่สามารถเดินได้ โอ้เสียใจด้วยนะ แต่ก่อนอื่นฉันขอตั๋วพวกเธอได้ไหม ได้เลยแน่นอนฉันรีบไปเลย เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ไง เอ้ย อะไรกันเนี่ยจั๊กจี้จังเลยอะกิ้งก่ากำลังเดินบนตัวฉัน ฉันกลัวว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ใจเย็นๆนะเขากำลังดูอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนอะเปิดให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ พวกเธอมีกิ้งก่ามาด้วย มันไปกับพวกเธอไม่ได้นะ
Okay.
ใช่รู้แล้ว งั้นไปก่อนนะ ไหนบอกว่าเขาเดินไม่ได้ยังไงล่ะ
Ciao.
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินได้แล้ว นี่หลอกกันเหรอ พวกหลอกลวง เดี๋ยวเรามีกฎห้ามสัตว์เลี้ยง ให้ตายเถอะ ฉันยังเอาชินชิล่าไปด้วยนี่ ฝากมันไว้ที่นี่ มันบินไปด้วยไม่ได้นะ ทำไมทุกคนชอบฝ่าฝืนกฎกันนะ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ฉันจะทำยังไงกันดี ฉันไม่อยากบินด้วยไม่มีเพื่อนรักของฉันนี่ ฉันนึกไอเดียออกแล้ว ถอดเสื้อกั๊กตกปลาออก แล้วฉันจะงอหมวกปานามา และทำสายจูงจากคันเบ็ด จากนั้นจะใส่แว่นสำหรับคนตาบอดด้วย และสิ่งที่สำคัญฉันจะแก้ไขรูปภาพในพาสปอร์ตของฉันให้เนียนที่สุด เรียบร้อย และนี่คือสาวตาบอดและก็สุนัขนำทางของเธอ ฉันคือปรมาจารย์แห่งการแปลงโฉม เครื่องบินของฉันอยู่ไหนนะ
โอ้เดี๋ยวก่อน ไปไหน โอ้เธอตาบอดเหรอ แล้วเธอมีตั๋วไหม
แน่นอนรับไปสิ
เดี๋ยวเอามาดูก่อนนะอ๋อดูเหมือนทุกอย่างจะถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณนะเรียบร้อย เข้ามาได้เลย
โอ้ไม่นะ หยุดนะ
ได้ไงอะเธอตาบอดไม่ใช่เหรอ
เออหยุดนะ ฉันพูดกับเธอนะทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ พอเลย
หลอกกันอีกแล้วเหรอ ออกไปจากสนามบินเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ก็ได้
นี่ฮะ งั้นฉันขอเช็คตัวจริงก่อนนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันใช่เลย สวยจัง นี่แหละสาวในฝันของฉัน โอ้โห ใช่เลย
สวัสดี
สวัสดีฮะ
ขอฉันเข้าไปได้ไหมะ
โอ้แน่นอน ไม่มีปัญหา
ขอบคุณ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้ว้าว ในที่สุดฉันก็อยู่บนเครื่องแล้ว
โว้อะไรกันเนี่ย
อะไร ช่างเถอะ ฉันอยู่บนเครื่องแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันสามารถเอาสัตว์เลี้ยงของฉันออกมาได้แล้ว
โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย แฮมสเตอร์เหรอ โอ้ คนหลอกลวง
ฉันดีใจจังเลยที่พวกเธอได้มาบินกับฉันน่ะ
เดินทางในสวัสดิภาพฮะ
ฉันมาสายหรือเปล่า นี่ตั๋วของฉัน
ไม่ยังไม่สาย เอกสารเรียบร้อยดี เออ แล้วเธอมีอะไรมาด้วยนะ ฉันเกรงว่าลูกแมวจะบินด้วยไม่ได้นะ เรามีกฎนะรู้ไหม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบิน
เซ็งจังเลย ฉันรู้แล้ว ขอดูหน้านายชัดๆหน่อยสิ สูงขึ้น มองลง
เธอกำลังทำอะไรนะ
นายดูหล่อมากเลย ฉันขอถ่ายรูปด้วยได้มะ ฉันกำลังหาในแบบนะ
ฉันเหรอ แน่นอนนั้นขอปรับเนคไทหน่อยนะ ฉันพร้อมแล้ว
สุดยอด 3 2 1 ไปกันเลย
โอ้ยแสงแฟลชแสบตาจังเลยอะ
ใช่ ตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นแล้ว ฉันซ่อนลูกแมวไว้ในกระเป๋ากล้องเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราก็จะได้บินไปด้วยกันแล้วล่ะเจ้าแมวน้อย
Awesome!
ใช่เลย อันนี้ให้คุณงั้นก็ไปก่อนนะแล้วเจอกัน เร็วเข้าเรากำลังจะบินแล้ว ฉันทำสำเร็จแล้วเธออยู่ในนั้นใช่ไหมะแมวน้อย ฉันมีความสุขจังเลย เห็นมะ ดูสิเรากำลังจะบินกันแล้ว
ในที่สุดฉันก็กลับมามองเห็นแล้ว อะไรอะแล้วลูกแมวอยู่ไหนเนี่ย เธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนเธอหยุดนะ โอ้ช่างเถอะ
เดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะ
ว้าว มี Pop It หลายอันเลย
แปลกจัง ฉันว่ามันเสียแล้ว ฉันกดไม่ได้ แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ
ฟีบี้หยุดดมได้แล้ว มันกินไม่ได้สักหน่อย
เธอผิดแล้ว Pop It อันนี้มันทำมาจากเยลลี่ และมันก็อร่อยมากด้วย
ว้าว โชคดีจัง
มันไม่เหลือแล้วอ่ะเพราะฉันกินเร็วมากเลย เธอกำลังมองอะไรอยู่ล่ะ ตาเธอแล้ว บางที Pop It ของฉันอาจจะเป็นเยลลี่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ มันแข็งเกินไป มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก ไว้ช็อกโกแลตของโปรดฉันเลย แถมยังมีขนมอยู่ข้างในด้วย ฉันก็อยากลองบ้าง ฝันไปเถอะฟีบี้ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก
What?
มีอา มีสีเต็มหน้าเธอเลย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันลบมันออกแป๊บเดียว
Yes!
ดีขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ก็เหลือแค่ฉันกับข่าวดี ฉันสงสัยจังว่า Pop It ของฉันทำมาจากเยลลี่หรือช็อกโกแลตนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทั้งคู่
มันคือ Pop It ของจริง เจ๋ง เรามาเล่นกันเถอะโอ้ยสนุกจัง
ใช่เลยมาเล่นกัน ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบ
นี่เป็นข่าวดีเลย แต่ทำไมเราถึงได้คนละกระป๋องล่ะ ไม่รู้สิ แต่ฉันว่ามาลองกินกันเถอะ เป็นไงบ้างฟีบี้ ฉันไม่เข้าใจเลย
มันตกลงมาใส่ตาของเธอจังๆ นั่นตลกดี
ฉันไม่เห็นมีอะไรตลก ฉันว่ากระป๋องมันว่างเปล่าแล้วล่ะ ยังดีที่อย่างน้อยฉันก็ได้กินสักอัน ก็แค่นี้แหละ ตาเธอแล้ว
ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าอะไรอยู่ในกระป๋องของฉัน ฉันหวังว่ามันจะเยอะกว่าของเธอนะ มาดูกัน เป็นไปไม่ได้ กระป๋องมันไม่มีตูดอะไม่มีขนมด้วย
แดนนี่ ดูบนโต๊ะก่อนสิ
มันอยู่นี่ไง ฉันพลาดไปได้ยังไง ฉันว่ามันมีหลายชิ้นเลย และมันดีกว่าชิ้นเดียวแน่นอน
ยินดีด้ ด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ฉันน่าจะสูดผงเครื่องปรุงเข้าไปน่ะฉันอยากจาม ฉันจะจามตอนนี้เริ่มได้ ฉันจามอีกแล้ว
เธอเป่าขนมของเธอออกไปแล้ว
เอาไม่นะมีอาอย่าทำพลาดเหมือนฉันนะ
เชื่อฉันเถอะฉันรู้วิธีจัดการกับอาหาร
ว้าว มันเยอะขนาดไหนกันไม่จบสักที
ในกระป๋องมีเป็นร้อยชิ้นเลยว้าว
เธอไม่ว่านะถ้าฉันจะลอง
แน่นอนสิว่าอย่าเข้าใกล้ขนมของฉัน ฉันกินด้วยตัวเองได้เธอไม่ต้องช่วย
ไม่อยากจะเชื่อเลยเธอกินมันเข้าไปหมดได้ยังไง
ฉันทำได้มากกว่านี้อีก
ดูเหมือนมีคนสำลัก ถึงเวลาช่วยมีอากันแล้ว รอแป๊บนะฉันก็จะช่วยเธอเดี๋ยวนี้
ขอบคุณมากแดนนี่เธอนี่เพื่อนแท้เลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโค้กทำไมมันถึงพุ่งเข้าชนแบบนี้ นี่มันฝันร้ายชัด
ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มีคิดแคทกี่อันกันเนี่ย
ๆฉันว่ามันมีไม่เยอะนะแค่10 ชิ้นเองไม่เลว
แต่ฟีบี้มีแค่อันเดียวเองขี้แพ้
แต่ฉันเชื่อว่ามันอร่อยเหมือนกัน
ระวังหน่อยไม่เห็นต้องโยนขยะใส่ฉันเลย
โอ้ว้าวช็อกโกแลตเป็นชั้นๆเยี่ยมไปเลยและฉันก็ชอบวอฟเฟิลมากๆเลย
เธอทิ้งเศษมันใส่เรา
โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ
ก็พวกเราจะเอาคืนที่หลัง
<laughs> รอเลยแต่มีอาต้องกินช็อกโกแลตของเธอแล้ว ฉันว่านี่เป็นความคิดที่ดีเลย
ว้าวเป็นวิธีที่เร็วและฉลาดมากที่เธอเอาที่ห่อออกเจ๋ง
ก็พวกมันไม่มีประโยชน์ฉันสนใจแค่ช็อกโกแลต แต่ดูเหมือนว่ากินด้วยมีดและส้อมไม่ได้ งั้นฉันจะกินโดยไม่มีพวกมันละกันฉันมั่นใจว่าฉันทำได้โอ้รสชาติดีจริงๆนี่มันอร่อยเหาะไปเลยไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้วมันคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกเลย
มารยาทของเธอหายไปไหนนะมิอา เธอดูไม่เป็นเหมือนตัวเองเลยนะ โอ้หล่นมาอันนึง ต้องเอามันออกไปโดยด่วนฉันไม่อยากมีปัญหากับเธอ
ถูกแล้วที่เธอกลัวแดนนี่ใครก็ตามที่พยายามจะขโมยขนมของฉันจะต้องถูกลงโทษ แดนนี่ ตั้งสติหน่อยสิ เธอยังต้องกินช็อกโกแลตอีก100 อันนะ ฟีบี้พูดถูกเริ่มได้แล้ว
จะกินแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องใช้วิธีพิเศษ
นี่มันชุดช่างหรือเปล่า
ขอบคุณฉันตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่เธอไม่เคยเห็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้มาก่อนแน่
มันดูมหัศจรรย์มาก
ๆฉันต้องใช้บันไดเพื่อจะไปถึงยอด เยี่ยม มันคืออิฐก้อนสุดท้ายแล้ว และไม่ต้องขอให้ฉันลงนะเพราะวันนี้มันเจ๋งมากเลย
ถ้าเธอไม่อยากลองก็ตามใจ มันยิ่งดีกับพวกเราเลยโทษทีนะแดนนี่ แต่ตึกของเธอจะกำลังจะถล่ม ถล่มแล้ว
เอาไม่นะเธอทำมันลงไปฉันพยายามหนักมาก
มันไม่มีทางเลือก เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช็อกโกแลต และเราก็ไม่เสียใจด้วย มันคุ้มค่ามาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินขนมเยอะๆแบบนี้อีก
ฉันอยู่นี่ หวังว่าพวกเธอยังไม่ได้คิดถึงฉันนะ ฉันรู้สึกวิงเวียน ดีนะที่ฉันใส่หมวกกันน็อก
เธอนี่ตลกจัง ในที่สุดฉันก็ได้เยอะที่สุดสักทีหมากฝรั่ง100ห่อแต่พวกเธอล่ะ ได้กี่อันกัน แดนนี่ได้แค่อันเดียวเอง ตลกจัง
ฉันไม่คิดงั้น ฉันว่าไม่เห็นมีอะไรตลกเลย ดูสิ มันมีหมากฝรั่งหลายอันเลยในซองเดียว เยี่ยมไปเลย มีอาโทษทีฉันไม่คิดว่ามันจะโดนเธอ งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูการกินหมากฝรั่งของจริงมันเป็นยังไง
มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่ทิ้งขยะไปทั่ว
เธอนี่เจ้าระเบียบชะมัดเธอไม่น่าตีฉันเลย
เธอทำอะไรน่ะแดนนี่ มันดูประหลาดมากเลย
แต่มันสะดวกมาก แค่ไม่กี่วินาทีฉันก็เอาหมากฝรั่งเข้าปากฉันได้หมดแล้ว และตอนนี้มาดูกันว่าฉันจะเป่าลูกโป่งได้ขนาดใหญ่เท่าไหน
ว้าว เธอน่าจะทำงานในละครสัตว์นะ
ฉันบอกว่ามันเป็นคำชมนะ ถ้าเป็นงั้นก็ขอบคุณมีอา
เก่งมาก มันเยี่ยมไปเลย
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของมีอาแล้ว ว้าว เธอเอาที่ห่อออกได้ภายในพริบตาเลย เจ๋ง
มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน แถมฉันยังดูดหมากฝรั่งเข้าปากได้ด้วยเหมือนที่ดูดฝุ่นด้วย
ว้าว ลูกโป่งลูกมันเริ่มเลย ฉันว่าถึงเวลาเจาะมันแล้วโทษทีนะมีอา แต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ
ไม่นะ เธอทำอะไรลงไปแดนนี่ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะเป็นเพราะหมากฝรั่งปิดตาของเธออยู่นะสิ ดูเหมือนมีอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันต้องเอามันกลับขึ้นที่เดิม
มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
ฉันไม่สนความผิดของเธอ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ถึงเวลาบริหารกล้ามเนื้อปาก
ระวังหน่อยฟีบี้ เธอเกือบทำโต๊ะพังเนี่ย
ฉันกำลังพลาดไปนะ แต่พอดีฉันกำลังรีบเอาที่ห่อออก โทษทีนะ ปากเธอเป็นยางยืดเหรอ มันเก็บอาหารได้เยอะขนาดไหนกันนะ ไม่เอานะ มันปกติมากเลยไม่ใช่เรื่องยาก
ฟีบี้ เธอกำลังจะไปไหน หยุด ฉันจับเธอไว้ได้แล้ว
แดนนี่ไม่มีประโยชน์แล้วลูกโป่งของเธอมันใหญ่เกินไป แต่ยังมีทางออกอยู่นะ เธอต้องยิงลูกโป่งให้แตก
เป็นความคิดที่ดีเลย ฉันว่าฉันทำได้
เธอยิงพลาดอะขอฉันลองหน่อย
เธอแน่ใจเหรอ
ลูกโป่งฉันแตกแล้ว มันได้ผล แต่ตอนนี้เธอกำลังตกลงมา
โอ้ฉันพยายามจะรับแล้วนะ
เธอพลาดอีกแล้ว
โทษทีฉันพยายามเต็มที่แล้ว
ขอบคุณ ใครมาเคาะประตูนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง
สวัสดีไง
นี่เงินค่ะ
นี่คือออเดอร์ของคุณ
โอ้กล่องหนักจัง ฮะเธอสั่งอะไรไปเหรอ อ๋อมาดูกัน ในนี้มีสิ่งที่ฉันสร้างเตียงในฝัน ว้าว เป็นไม้ชิ้นใหญ่มาก วางไว้บนพื้นดีกว่า เธอทำอะไรนะ เอ้าเธอเพิ่งตกลงไปในกอง เยี่ยม ไม้ละแนง โอ้ชิ้นใหญ่มาก เกือบเสร็จแล้ว และแน่นอนเครื่องมือ อ๋อเจ็บจัง งั้นเอากล่องออกไปดีกว่า มันขวางทาง เธอจะทำอะไรอีก ช่างน้อยแมรี่ เริ่มทำงาน เราจะมาต่อมันแบบนี้ และแบบนี้ ออกมาดูดีนี่ มันจะออกมาสวยงามเร็วๆนี้ ใช่ ฉันเกิดมาเพื่อสร้าง เย้ เตียงสองชั้น ฉันฝันแบบนี้มาตลอดเลย ว้าว เตียงของเธอดีกว่าของฉันอีก
Bingo!
ปิ๊งไอเดีย ตอนนี้ของฉันต้องดีกว่า ซื้อเลย ใช่ ตอนนี้ก็รอเดลิเวอรี่ มันมาแล้ว ไงทุกคน นี่สำหรับเธอ เอาเข้ามาเลย
วางให้ดี
ว้าว สวยจัง แน่นอน
ๆต่อเตียงเสร็จแล้ว ต่อด้วยตกแต่งนิดหน่อย และเพิ่มไฟ รูปน่ารักน่ารักทำให้มีความสุข และตอนนี้ก็มาเปิดมันกัน ใช่ มันออกมาดูดีมาก
ว้าว เช็ดน้ำลายหน่อยเพื่อนบ้าน งั้นใครมีเตียงที่สวยที่สุดกันนะ โอ้ มันเจ็บ แต่เพื่อนบ้านทำอะไรอยู่นะ ห้ามแอบดูจ้า แล้วฉันจะทำอะไรดี ปิ๊งไอเดีย ฉันจะไปหาของตกแต่งจากทุกที่ เช่นผ้าม่านพวกนี้เหมาะมากเลย และผ้าคลุมโต๊ะนี้ก็เหมาะ ถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินมาก แต่ฉันก็มีจินตนาการ เยี่ยม ออกมาดูดีไม่น้อยไปกว่าของเจนนิเฟอร์เลย โอ้ย แมรี่ ทำไมเธอถึงโยนอุปกรณ์ไปมาแบบนี้ เธอไปเอาผ้าม่านสวยๆมาจากไหนกัน ตอนนี้ผ้าคลุมโต๊ะจะออกมาเป็นอะไรที่สนุกสนุก ว้าว มันเป็นเปลที่ยอดเยี่ยมเลย แถมยังสบายอีกด้วย ไงเพื่อนบ้าน เป็นไงบ้าง เบื่อจัง เป็นไอเดีย ฉันจะออเดอร์อะไรเจ๋งๆ แมรี่ต้องอิจฉาแน่ๆ นี่ค่ะกำลังจะไปเปิด สวัสดี ออเดอร์ของคุณมาแล้ว ติดตั้งเลย ตรงนี้และตรงนี้ ได้เลยฮะ ติดลำโพง2ตัว อีกอย่างก็คือไฟ ให้บรรยากาศเหมือนปาร์ตี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย ฉันกำลังรอพวกเธอที่ปาร์ตี้ของฉัน ไงสาวๆ ดูบ้านฉันสิสวยไหม ว้าว เยี่ยมไปเลยเจนนิเฟอร์ นี่มันสบายสุดๆเลย เรากำลังมีปาร์ตี้ส่วนตัวห้ามคนนอกเข้า งั้นก็ถึงเวลาสนุกแล้ว โอ้ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันลงมือกัน งั้นก็ ผ้าคลุมโต๊ะ ตามด้วยจานชาม และเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ มาเปิดเพลงให้ดังขึ้นดีกว่าอ๋อนี่มันอะไรกัน เป็นยังไงบ้างล่ะแมรี่ พอกันที ถึงเวลามาตรการจริงจังแล้ว ยามคะหนูอยากร้องเรียนเกี่ยวกับเสียงดังในห้อง โอ้นั่นสำหรับฉัน สวัสดี มีปัญหาอะไร มากับหนูสิคะ หนูจะแสดงให้ดู พวกเขาอยู่นี่ เสียงดังมากๆเลย
Okay.
เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากัน เกิดอะไรตรงนี้ นี่คุณคือใคร มีคำร้องเรียนเกี่ยวกับพวกเธอ ฉันรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง รับไว้สิ งั้นก็เยี่ยม ฉันว่าฉันพร้อมปิดหูปิดตา ไปก่อนนะ นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฉันมีความคิดอย่างอื่น ฉันมีอะไรนะ ลูกโลกเจ๋งๆนี่ และตอนนี้เรากำลังจะทำบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันมั่นใจว่าเจนนิเฟอร์ต้องอิจฉาสุดๆ เยี่ยม และเราก็แปะด้วยกาวบนลูกโลก ว้าว นี่เป็นลูกบอลดิสโก้ที่เจ๋งไปเลย ตอนนี้บรรยากาศแบบปาร์ตี้ก็อยู่กับฉันแล้ว เย้ ส่วนซีดีที่เหลือเราจะตกแต่งไว้ที่ผนัง เยี่ยม ห้องของฉันวิบวับมากๆเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเสียงเพลง ฉันขอสนุกหน่อย มันจะเสียงดังนิดนึงนะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว ไปหาแมรี่กันเถอะ ไง เรามาหามาดูว่าเธอมีอะไรที่นี่ มันเจ๋งมากเลย จะทำอะไรอีกดีนะ อ๋อเป็นไอเดีย มีกล่องเจ๋งๆอยู่นี่ และหลอดไฟพวกนี้มันก็เจ๋งมาก และตอนนี้ฉันก็ต้องการสายไฟ เยี่ยม ไฟสวยๆตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แค่ต้องเอามาตกแต่งไว้รอบๆ เธอจะทำอะไรนะ เย้ น่าดูสุดๆ มันเจ๋งมากเลย ฉันรักบ้านของฉัน พอกันที พนักงานเหรอคะ มาเร็วๆค่ะ
Okay.
ฉันต้องการทุกอย่างที่ส่องสว่างได้ ไม่ให้น้อยหน้าไปกว่าเพื่อนบ้านของฉัน ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ เยี่ยม มันทำงาน
Thank you.
นี่สำหรับคุณ ขอบคุณมาก ว้าว สวยจัง สวยกว่าของเธอใช่ไหม โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ไฟไหม้ เราต้องใช้ถังดับเพลิง เราจะต้องดับไฟกัน ไม่ต้องห่วงนะเจนนิเฟอร์ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ฮะ เรียบร้อย แต่บ้านของฉัน พังหมดเลย เสียใจด้วยนะเจนนิเฟอร์ แต่เธอมาอยู่ที่บ้านของฉันได้นะ
Okay.
ก็ได้ ไปบ้านของเธอกัน ที่นี่มันเจ๋งมากเหมือนกันใช่ไหม ใช่เลย นี่มารู้จักเพื่อนของฉันสิ